ก็สวัสดีครับทุกท่านครับ ครับ ก็ ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นวันสิ้นปีเนาะวันสิ้นปีก็ออกมาทักทายกับทุกท่านว่า อากาศก็เย็นมากๆนะครับ เย็นเย็นอยู่ครับตอนนี้ก็พยายาม <coughs> หาความอบอุ่นใส่ร่างกายตัวเองนะครับ ทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ผิงไฟหรือตากแดด หรือ ถ้าบ้านภาษาอีสานก็เรียกว่า ไปตากแดดนะครับ ถ้าบ้านผมก็ไปผึ่งแดด ไปตากแดด ก็ภาษาเดียวกัน เพราะผมก็คนอีสานอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยทุกท่านนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดี ไม่ว่าจะขับรถไปไหนมาไหนก็ ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศก็เย็นเยียบก็ถือว่าเข้าบรรยากาศกับช่วงปีใหม่นะครับ ก็ปีใหม่ปีนี้ก็อยากให้ทุกท่านนะครับลืมสิ่งที่มันไม่ดีไม่งามในปีที่ผ่านมาหรือปีกำลังจะผ่านไปเนี่ยนะครับ ก็ให้มันผ่านไป ไปหาแต่สิ่งดีๆเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายเงินทองการงานรุ่งเรืองนะครับ ประมาณนี้ทำอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จไปหมดทำสิ่งใดก็นึกถึงสิ่งใดก็ให้สำเร็จนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพเรื่องของการเงินนะครับ ก็ตัวนี้กันเป็นการวางแผนที่ทุกท่านจะต้องวางแผนให้ดีนะครับหลายท่านอาจจะต้องเจอปัญหาต่างๆนานาก็พยายามแก้กันไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็พยายามแก้กันไป ในสิ่งที่จะหาทางน้อยมากเท่าไหร่นี้ก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกอะไรการบริหารจัดการตัวเองเนาะ สำหรับผมเองก็ <coughs> ตอนนี้มาหลบมุมอยู่ที่มุมนึงก็อากาศค่อนข้างเย็นๆนะหนาวๆก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้อง บอกตัวเองเสมอว่าสิ่งที่มันผิดพลาดไปปีที่แล้วนะครับว่า มันเกิดขึ้นอะไรกับตัวเองบ้างนะฮะแล้วก็สิ่งต่างๆที่มันผ่านไปนะครับถือว่าเป็นบทเรียนหน้าหนึ่งเป็นหนังสือหน้าหนึ่งเหมือนกันก็เป็นทำให้เราได้เรียนรู้นะครับได้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขต่อไป ซึ่งความคาดหวังก็คนเรานะครับก็คิดแต่สร้างสิ่งที่มันดีๆทำดีนะครับ สิ่งต่างๆนี่ก็ไม่อยากให้มันมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะครับก็พยายามมีความตั้งใจตรงนี้นะครับ ก็ <coughs> บางสิ่งบางอย่างก็มันเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าควบคุมไม่ได้อย่างเงี้ยก็พยายามนะครับในสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขต่อไปเราก็ตั้งใจทำกับมัน โดยเฉพาะในเรื่องของการที่มีเป้าหมายเรื่องการลงมือทำเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับเรื่องความรับผิดชอบต่อ สถาบันครอบครัวเรื่องความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานหน้าที่ต่างๆตรงนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องแบบเขาเรียกอะไรต้องมีความรับผิดชอบด้วยกันคำว่าความรับผิดชอบบางทีมันก็บางอย่างมันก็อยู่เหนือที่กฎเกณฑ์ที่เงื่อนไขแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็พยายามว่าให้มันมีความผิดพลาดที่น้อยที่สุดนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็มาทักทายกันผมก็ธนภัทรประกันภัยในฐานะก็คนประกันภัยเนาะทำงานธุรกิจประกันภัยมาก็หลายปีในสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็พยายามจะสรรสร้างหรือว่าสรรหาข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับไป นะครับเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้กับมันนะครับตอนนี้ ยังไงก็ ท้ายปีนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็อยากให้ทุกท่าน มีแต่ ความสุขมากๆเงินทองไหลมาเทมาตลอดนะครับ สาธุ